สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังชมผ่านทาง YouTube Facebook หรือช่องทางต่างๆบนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ได้เกิดปรากฏการณ์มากมาย ที่ทำให้เราเห็นว่าโซเชียลมีเดียนั้นได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกของเราครับ โซเชียลมีเดียก็คือพื้นที่ของคนรุ่นใหม่ คือพื้นที่แห่งการแสดงออกของเรา ตั้งแต่เรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวัน จนถึงเรื่องใหญ่โตในระดับที่สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมได้ กรุงเทพมหานครของพวกเรานั้นมีอัตราการใช้ Facebook ที่สูงเป็นอันดับหนึ่งของโลกครับ แต่ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าก็ยังมีผู้ใหญ่อีกหลายท่านที่ยังไม่เข้าใจ และมองไม่เห็นความสำคัญ คิดว่าเป็นแค่โลกของวัยรุ่น แต่ผมรู้ครับว่าการเป็นเมืองหลวงแห่งโซเชียลมีเดียนั้น คือพลังที่สำคัญมาก ทุกครั้งที่เราท่องโลกอินเทอร์เน็ต อ่านเรื่องราวต่างๆจากทั่วโลก ดาวน์โหลด กดไลค์ ขอแชร์ ดู YouTube โพสต์ status retweet หรือแม้กระทั่งอ่านดราม่า ทั้งหมดคือกระบวนการประชาธิปไตยครับ เราได้แสดงออกซึ่งความคิดเห็น ได้เรียนรู้โลก แลกเปลี่ยนกันกับผู้คนในสังคมที่คิดต่างกัน ผมว่านี่แหละครับ คือพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมในวันพรุ่งนี้ได้จริง ในวาระของการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่กำลังจะถึงนี้ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับ ที่พวกเราจะได้เลือกอนาคตให้กับเมืองหลวงแห่งโซเชียลมีเดียของเรา โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่จะอาศัยอยู่ในเมืองหลวงแห่งนี้ไปอีกยาวนานนะครับ เมืองหลวงแห่งนี้จะกลายเป็นอนาคตของเรา เป็นที่ที่เราเรียน ทำงาน หาแฟน มีครอบครัว และก็จะต้องมีความมั่นคงในชีวิตต่อไปครับ การตัดสินใจของเราในวันนี้จึงเป็นเสมือนการเลือกอนาคตให้กับตัวเราเอง กรุงเทพแบบไหนที่เราอยากได้ อยากจะอยู่ อยากใช้ชีวิต นี่คือโอกาสสำคัญที่เราจะได้ตัดสินใจครับ หากเห็นด้วยกับนโยบายของผม อยากเห็นกรุงเทพเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีกว่า และพลิกโฉมในอีก 4 ปีข้างหน้า อย่างไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ก็ช่วยกดไลค์และแชร์ข้อความของผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับว่าเสียงของพวกท่านไม่ว่าจะโพสต์ลงที่ไหน คือเสียงสะท้อนสำคัญที่ผมพงศพัศต้องรับฟังครับ โพสต์ได้เลยนะครับ ผมรอรับฟังเสียงจากพวกเราอยู่ ส่วนจะไลค์หรือไม่ไลค์ก็คืออิสระภาพของทุกคนครับ เราคือคนรุ่นใหม่ที่มีเสรีภาพเต็มร้อยในการตัดสินใจ และเมืองหลวงของพวกเราจะเดินไปในทิศทางไหน ก็ด้วยการตัดสินใจของพวกเราในวันนี้ครับ ออกมาแสดงพลังเลือกตั้งผู้ว่าของท่าน เพื่อร่วมกันสร้างอนาคตของกรุงเทพไปด้วยกันนะครับ